กราบเรียนเชิญให้คุณยุทธเอาขาตั้งมาให้หน่อย ต้องกราบเรียนเชิญนะ
เขาอยู่บกช่วยอยู่บก6ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เรื่องสภาพการจราจร
คือตอนนี้นะพี่สิ่งที่พี่ห่วงเนี่ยเนื่องจากโรงเรียนอันที่หนึ่งคือโรงเรียนเปิด นะฮะแล้วเราก็ห่วงในแง่การจราจรเราก็มีการตั้งชุดเพื่อ อำนวยความสะดวกในด้านการจราจรทั้งหมดนะครับโดยที่ว่าไม่ว่า ม็อบจะไปที่ไหนก็ตามเราจะมีการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนอันที่หนึ่งแล้วสิ่งที่ห่วงอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้ มันจะเข้าช่วง high season แล้วนะครับตอนนี้การท่องเที่ยวเนี่ยมันจะชะงักไปโดยเฉพาะแหล่ง ต่างๆที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยมันเข้า high season พอดีไง พอสถานการณ์บ้านเมืองเรามีม็อบเงี้ยมันก็เลย เนี่ย มันทำให้นักท่องเที่ยวก็ชะงักไป นะครับแล้วอีกอันหนึ่ง ในช่วงนี้ ที่วัดบวรเนี่ยเราก็รู้ว่ามีงานสำคัญระดับนะฮะ ที่สำคัญของพี่น้องประชาชนชาวไทย
แต่ตรงจุดที่เขาเคลื่อนย้ายไปชุมนุมถ้านับจริงๆแล้วถือว่าอยู่ในพื้นที่พรบไหมคะ
ก็ตามประกาศตามนั้นนะเราก็แจ้งนะเมื่อวานนี้ก็มีทางท่านอดุลก็ได้ไปแจ้งแล้วชุดเจรจาของเราก็ได้ไปเรียนให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมทราบว่าอยู่ในเขตพื้นที่ไหมนะครับอันนี้เราก็แจ้งไปแล้วส่วนในการดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยเราก็พยายามที่จะดำเนินการทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่ผมกังวลไงผมกังวลเรื่องปัญหาการจราจรที่ตอนนี้เนี่ย มีพี่น้องประชาชนบ่นมาเยอะนะครับแล้วก็ตรงนั้นนะ ทางผู้ปกครอง ของนักเรียนที่ไปเรียนแถวแถวย่านนั้นนี่ก็บ่นมาเราก็พยายามคลี่คลายให้นะฮะเราได้วางแผนแก้ปัญหาการจราจรให้ก่อนนะครับให้บอกว่าวันนี้น่าจะมีจุดนี้ขอให้หลีกเลี่ยงไปนี้เราแก้ปัญหาให้ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆถ้าไปปุ๊บเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ทันรถก็ติดกันยาวนี่ผมมือที่3นะครับกลัวจะไปสร้างสถานการณ์ให้มันเกิดความรุนแรงคือการเมืองว่ากันไปมันไม่รุนแรงอยู่แล้วนะฮะ